สวัสดีค่ะ วันนี้ยังพาแล่นอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ มาที่บ้านปง ที่วัดอรัญญวาสในบ้านปงเนี่ยก็มีโลหะปราสาท โลหะปราสาทไม่ได้มีเฉพาะในกรุงเทพนะคะ สองที่ที่ต้นฉบับก็อยู่ที่อินเดียกับที่ศรีลังกา ที่เนี่ยก็เป็นที่ที่2ในประเทศไทย ถัดลงมาจากวัด ราชนัดดาที่เรารู้จักกัน นี่ก็มากราบไหว้พระที่นี่เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ และอันนี้คืออะไรคะ อันนี้ค่ะ
ไม้ค้ำครับ ถ้าคนเมืองคือคนเมือง
ไม้ค้ำ
อันนี้คือไม้ค้ำจำลองครับเนาะแต่ถ้าคนเมืองที่ไม้ค้ำเนี่ยคือช่วงเมษาช่วงประเพณีปีใหม่เมืองนะครับเพื่อนจะแห่ไม้ค้ำเหมือนจอมทองอะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แห่เพื่อเอามาค้ำต้นสลิง ต้นสลิงแต่เป็นไม้ค้ำใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แห่หมู่บ้านมาแล้วก็มาค้ำกันครับแต่นี่เป็นไม้ค้ำเล็ก
อ๋อ อ๋อ
ที่เพิ่นจำลองไว้
อ๋อ โอเค
อันนี้จุดข้างล่างครับ นี่เป็นเทียนชะตาครับ
เทียน อันนี้จุดข้างนอกเนาะ
นี่เป็นการไหว้หลวงพ่อสุขครับ
และอธิษฐานนะคะ อธิษฐานวันเดือนปีเกิด
ก็จุดอันนี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ หมดเลยแล้วก็อธิษฐานเสร็จค่อยแยก
ทั้งกำ อ๋อ
คนหก
ถ้าอยากจะสนุกสนานตื่นเต้นก็สามารถเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุด้านบนได้นะคะ ที่อยู่บนเขา นอกจากนั้นใกล้ๆกันก็จะมีปงอินรักฟาร์มสเตย์ที่เป็นที่พักกระท่อมน้อยๆ อยู่ในบรรยากาศกลางทุ่ง ที่นี่ก็จะสามารถทำกิจกรรมแบบวิถีเกษตรได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการทำขนมแบบท้องถิ่น เขาเรียกว่าขนมจ๊อก
ใสเหรอครับ มันต้องใสเหรอครับ
ระหว่างที่สนุกสนานการทำขนมเนี่ย เราก็สามารถ กระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทางนะคะ เพื่อนใหม่ๆ พูดคุยกันสนุกสนาน
มาร่วมงานแล้วก็
เร็วเนาะ ดูมือห่อใบตอง โอ้โห สวยงาม
มันก็
เดี๋ยวผมปั้นให้ไหมครับ แล้วพี่ห่อใบตองผมไม่ถนัดห่อใบตอง
ไม่ถนัดอะไรสักอย่างเหมือนกัน
ปั้นให้
ถนัดกิน ดูมือห่อใบตอง โอ้โห สวยงาม
ถ้าทำใบตองไอ้ กล้วยก็จะดินก็จะนิ่มๆถ้าทำใบกล้วย
เอาใบตองนี่ใช่ไหมห่อยังไงจ๊ะ
มันจะป้อมเหมือนคน
อะไร
เล็กเกินไปหรือเปล่า
เล็กเกินไป
เล็กก็ต้องเอา ติดตอง
อ่ะทำแบบ เป็นกลวย
กับป้า
แล้วมันก็จะตุ้ยเหมือนคนห่อว่า
คนห่อว่าเอง
แบ่ง
ไส้ประมาณนี้พอไหม
ใช่ถ้าใส่เยอะก็อร่อยลูก
ใส่เยอะก็อร่อย
ครับ
ถ้าเล็กไปก็ไม่อร่อย
อันนี้เสร็จไปหลายอันละ
นายเหลยเยอะไส้เหลยเยอะ
มันติดเนาะมันติด สวยสวย
อันนี้ทำงานไหนบ้างนะคะ
เป็นแป้งข้าวเหนียวฮะ
ทำสำหรับงานไหนบ้างคะ
ไปวัดมีงานไปวัดงานบ้านโซฟขึ้นใหม่อะจ้ะ แล้วแต่เจ้าภาพคน
งานขาวดำ
ก็ได้ทุกงานใช่ไหม
งานขาวดำนี่ส่วนมากจะทำงานขาวดำ
อ๋อ
อย่าได้ไป
ใส่ใบตอง
แล้วยังไงจ๊ะ
ภาพอย่างนี้ลูกภาพเข้ามาเลย
พับเข้ามา
ไม่ลูกภาพตรงนี้ก่อน
อันนี้
ภาพตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะโอเคครับวันนี้ก็ไป
แล้วก็ภาพเข้ามา
เข้ามา
ภาพสวยๆภาพด้านนี้เข้าอีกค่ะ ไปเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อน
จ้ะ
แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
แล้วหนูก็พับเข้ามาตรงนี้
จ้ะ
แล้วอันนี้มันเหน็บตรงนี้ เหน็บตรงนี้เหน็บตรงที่เป็นรูลูก
นะขออนุญาตดูก่อน พับตรงนี้เข้าไปงี้อย่างนี้
ค่ะแล้วภาพตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ภาพลงมา แล้วก็เอามาเหน็บตรงนี้ลูกเหน็บตรงนี้ นี่โอเคแล้วค่ะได้ที่หนึ่งแล้วนะอันนั้นหอมเก่งแล้วเก่ง
เก่งแล้ว
นะโอ้สวย
โอ้ยสวยค่ะ
กว่าจะได้นะโอ้คนได้หลายลูกแล้ว
แล้วได้หลายอันแล้วดัก
กดดัน
เป็นดักไม้
แผนกนี้กดดัน
รอแล้ว
เป็นดักไว้
ขอได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ สนุก
เดี๋ยวเอาไปนึ่งประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ10 กว่านาทีครับถ้าน้ำร้อนๆนะครับ
อ๋อ
แล้วท่านห่อมา
แตกหมดเลยอ่ะ
ตองมันแบบตองมันใหม่เนาะ
จ้ะเอาใหม่เอาใหม่
ตองมันหน่อยเนาะ
แตกมาหลายอันซ้อนๆแล้วนี่
ดีแล้วผมไม่ห่อ
ใส่ในเยอะ
อย่าไม่
ปั้นใหญ่
อย่าปั้นใหญ่ค่ะ
ๆป้อนใหญ่
ลูกเล็ก
แต่กี้ฮอตสีไปตองเล็กหน่อย
ได้ไหมจ๊ะเนี่ยจะรอดไหมอันเนี้ย
ใบตองเล็กใช่ไหม
ๆเนี่ยมันแตกอีกแล้วอ่ะ
แตกช่างมัน
ไม่ได้แล้วมันเล็กอันนี้เรียกขนมอะไรนะคะ
มันจะขนมจัก
ขนม
ขนมจอก
ขนมเทียนขนมจอก
ขนมเทียนเนาะ
คนเหนือว่าขนมจอก
อ๋อก็ว่า
จอก
ขนมเทียนมันจะเขาจะแบบว่าปั้นลูกโตกว่านี้
อันนี้เหมือนแป้งโดมเขาเรียกเด็กน่าจะชอบ
แป้งที่เขาเป็นอันนี้ลูกนี้สวยแน่ลูกนี้สวย
ต้องตัดออก
ตัดออกนิดนึง
แม่จ๋าตัดออกจากหน่อย
ขนาดนี้เหรอลูก
ตัดออกเอาแบบน้อยแบบน้อยแบบน้อย
แถมหน่อยแถมหน่อย เจ้า
ลูกนี้สวยเด้อ
นี้สวยก็ได้
ร้อยลูกได้ลูกเดียวไม่ตกงานแล้ว เมื่อไหร่ที่โอกาสเหมาะๆเราก็แล่นไปแอวชุมชนกันนะเจ้า แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ตัด
ดูดีดูดี ขออนุญาต ดูดีเนาะ อันนี้ใหม่มากเลยยังแบบอุ่นๆอยู่
ไส้มะพร้าว the best เลยฮะ
อะไรนะคะ
ไส้มะพร้าวนี่คือแบบ the best เลย
อันไหนคือไส้มะพร้าว อัน
มันจะมีปนกันกับไส้ถั่ว
อ๋อเหรอ
สีไหนอะคะ
แอบ
ต้องเดาเอง
ถ้าไส้นิ่มๆเหมือนมะพร้าวถ้าไส้ตึงๆอะถั่ว
เต็งๆอันนี้มะพร้าว
นี่ถั่วก็อร่อยนะ
จ๋า